วัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 18 นะคะ วันที่ 18 มีนาคม 2565 นะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดเมื่อกี้นะคะ ทุกคน งวดเมื่อกี้แอดให้ไปตารางที่ 1 803 728 นะคะ แล้วก็ตารางที่ 2 247 162 นะคะ ทีนี้ผลของวันที่ 16 นะคะ ผลของวันที่ 16 4 ตัว 6 7 7 5 นะคะ 3 ตัว 7 7 5 6 7 นะคะ มาดูว่าเขาเข้าตารางที่เท่าไหร่ เขาเข้าตารางที่ 2 นะคะ เข้าตารางที่ 2 ตำแหน่งนี้ 6 7 7 6 ตัวเจาะที่แอดให้ไปนะคะ 7 กับ 6 นะคะ ประมาณนี้นะคะ เข้าตารางที่ 2 ทีนี้เรามาดูแนวทางของวันที่ 18 มีนาคม 2565 ตัวเด่นตารางที่ 1 จะได้ 681 506 นะคะ 681 506 แอดจะมาตัดตัวที่ไม่ค่อยเข้าออกนะคะ จะมี 6556 แล้วก็ 6006 6116 นะคะ 6886 ที่ไม่ค่อยมานะคะ นานๆเขาจะมาที ตัวเจาะที่แอดให้ไปก็คือจะมี 0110 8118 5885 นะคะ ตารางที่ 1 จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูตารางที่ 2 ตารางที่ 2 เอาบนบวกล่างตัวเด่นจะได้ 358 273 แอดจะตัดตัวที่ไม่ค่อยมาออกนะคะ 3223 ตัดออก 8338 ตัดออก แล้วก็ 7337 5335 ตัวเจาะจะมี 7887 5885 2552 นะคะ ตัวเจาะที่แอดให้ ตารางที่ 2 ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่แอดตัดออกก็นานๆเขาจะมาทีนะคะ จะ57 ก็จะมา 82 ก็อาจจะมา 27 ก็อาจจะมานะคะ ตารางที่ 2 ตารางที่ 1 ก็ได้ตัวนี้นะคะ งงไหม เดี๋ยวแอดจะสรุปผลท้ายคลิปให้อีกทีนะคะ เพราะว่าแอดก็จะเอาตารางที่ 1 กับ 2 มาตัวเด่นมาใส่กันนะคะ จะเอาตัวเด่นๆมาใส่ ทุกคนก็จับวินได้เลยนะคะ ทีนี้เราไปดูสรุปผลท้ายคลิปกันเลยค่ะ
เป็นจังใดแน่คนทั้งบ้านกินข้าวแล้วไป ได้ฟังแต่เสียงตามสายคิดฮอดหลายๆอีพ่ออีแม่ ลูกอยู่เมืองกรุงท้อแท้ยามใด โทรหาพ่อแม่ ย้อนหนี้สินจังหลายแท้ๆต้องรับผิดชอบยังมือบ่ได้ หัวใจอยู่บ้านแต่ข้าการงานตีกรอบไว้อยู่สู้เพื่อฝัน ให้คนได้หูว่าลูกชาวนามีความอดทน ย้อนว่าความจนจึงต้องดิ้นรนสู้ทุกเส้นทางหอบความอ้างว้างมาอยู่เมืองไกล เพื่อนำชัยกลับไปหา พ่อแม่ บ่ต้องห่วงดา คนทั้งนี้ยังสู้ไหว อยู่โทรถามข่าวพอให้ได้หู ว่าความเคลื่อนไหวเป็นอยู่จังได้ ดูแลสุขภาพเด้อ ลูกอยู่ไกลไปดูแล บ่ได้ งานสองเท่าเจ็บไข้ได้ป่วยลูกยังอวยมาหา บ่ได้ บ่ต้องห่วงเด้อคนทั้งนี้ยังสู้ไหว อยู่โทรถามข่าวพอให้ได้หู ว่าความเคลื่อนไหวเป็นอยู่จังได้ ดูแลสุขภาพเด้อ ลูกอยู่ไกลไปดูแล บ่ได้ งานสองเท่าเจ็บไข้ได้ป่วยลูกยังอวยมือหา บ่ได้ บีบหัวใจ แท้ๆคิดทอดยามใดได้แค่โทรหา วิดีโอคอลได้แต่เห็น หน้า แต่ว่าสัมผัสอ้อมกอดบ่ได้ ห่างไกลแค่กาย แต่ว่าหัวใจยังอยู่ใกล้กัน ถ้าก่อนเด้อลูกสิเฝ้าหอบฝัน กลับไปอยู่สวรรค์อีสานบ้านเฮา